หากคุณผู้ชมต้องการจะอ่านหนังสือสักเล่ม คงจะหาที่เงียบๆบรรยากาศดีๆ เพื่อให้เรามีสมาธิในการอ่านได้นานๆใช่ไหมครับ แต่ในวันนี้ครับ คุณครูที่โรงเรียนประถมต้นในประเทศอังกฤษกำลังใช้การแสดงที่ให้เด็กๆ ได้เคลื่อนที่ได้ส่งเสียง ช่วยให้เด็กๆ สนุกสนานไปกับการอ่านและการคิด จะสนุกมากน้อยขนาดไหนไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ช่วงเวลาจากอนุบาลถึงป หนึ่ง มีความสำคัญมากต่อการเรียนรู้ หนังสือของเด็ก
The mouse went on through the deep dark woods. An owl saw the mouse and the mouse was good.
เราไปเยี่ยมชมโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อดูว่าเด็กๆพัฒนาไปอย่างไร และอะไรส่งเสริมพัฒนาการเหล่านั้นบ้าง โรงเรียนอนุบาลบรอดมีดเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลสองถึงป หนึ่งค่ะ มีเด็กหลายเชื้อชาติเรียนรวมกันอยู่ที่ย่านนอร์ทครอยดอนชานกรุงลอนดอน เด็กส่วนใหญ่ที่เข้ามาเรียนที่นี่มีประสบการณ์ในการอ่านเขียนน้อย เนื่องมาจากสาเหตุหลายประการนะคะ สิ่งที่ท้าทายเราก็คือเมื่อนักเรียนจบป หนึ่ง ไป เด็กๆควรจะเป็นนักอ่านและนักเขียนที่มีความมั่นใจ ไม่ใช่แค่อ่านออก แต่จะต้องสรุปความหมายได้ และนอกจากนี้จะต้องมีจิตผูกพันกับการอ่านด้วย
A mouse took a stroll through the deep, dark wood. A fox saw the mouse, and the mouse looked good. Walk further into the deep, dark wood and discover what happens when the quick-thinking mouse comes face to face with an owl, a snake, and a hungry Gruffalo.
What's a Gruffalo?
Great question, Tiago. What is a Gruffalo?
เด็กๆเหมือนกำลังเดินทาง เลยรู้จักเรื่องนี้ แล้วก็ได้รู้จักนิทานหลายๆเรื่อง และยังจะได้เรียนรู้อีกหลายเรื่องด้วย การเล่านิทานทำให้พวกเขาได้ใช้ความรู้ที่เรียนมา และพัฒนาเป็นนักเล่าที่ดี ซึ่งจะทำให้พวกเขาเป็นนักเขียนชั้นยอด เขียนเรื่องของตนเอง โดยใช้การเปิดเรื่องหลายแบบผูกพันกับตัวละครต่างๆ มีความรู้สึกร่วมกับตัวละครและจะกลายเป็นนักเขียนชั้นเอกค่ะ ฉันหวังไว้นะ
Does anyone know what a Gruffalo is?
Yeah.
Alfie?
Uh, a bear.
A bear? Cheyenne?
Uh, it must be floating.
You think it might be a floating, is it? So it's a floating creature. Shall we have a look?
Yeah, it's having
<laughs> So.
ตัวละครก็คือกรัฟฟาโล กรัฟฟาโลคือใคร เด็กได้ตั้งคำถามตอบคำถาม คุยได้ว่าดูอะไรอยู่ พูดถึงเรื่องที่เพิ่งฟังได้ด้วยค่ะ
Where are you going to, little mouse? Come for a feast in my log pile house.
อแมนด้าเน้นเรื่องการออกเสียง แต่การให้เด็กพูดถึงเนื้อเรื่องและตัวละครก็สำคัญมาก
Scrambled snake! It's time I hid. Goodbye, little mouse. And away Snake slid.
Naughty mouse, naughty, naughty.
Why is he naughty, Loisy? Listen to Loisy's idea.
Because
I mean, I mean.
he's a naughty mouse because he's scaring his friends.
That's brilliant.
สิ่งที่เราทำในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็คือเราเน้นการพูดและการฟัง เพื่อให้เด็กพัฒนาทักษะการพูดเป็นประโยค แสดงความคิดเห็นด้วยวิธีที่หลากหลาย และให้รู้สึกมั่นใจในการพูด และรู้ว่าจะมีคนฟัง
I'm going to ask Alamont.
Um, I'm afraid. Why I'm afraid and scared of the Gruffalo.
Oh, the Gruffalo.
อีกสี่สัปดาห์เด็กๆจะขึ้นอนุบาลสามแล้ว เด็กๆจะได้การเรียนรู้ติดตัวไป ซึ่งเป็นช่วงการเปลี่ยนเลื่อนชั้นเรียน
The mouse. Hang on a minute.
Everybody must have something to say about the picture.
อนุบาลสามกำลังเรียนเรื่องตัวละครและเรื่องของ Gregory Cool ในหนังสือระดับประถมปลาย เคียร่าใช้แนวคิดจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือระดับประถมศึกษา ฉันใฝ่ฝันไว้ว่าถ้าเราอยากให้เด็กเขียน เราต้องมีสิ่งที่เด็กอยากเขียนถึง นั่นคือตอนที่เราเริ่มคิดจะส่งครูไปอบรมการอ่านอย่างมีคุณภาพ
เอ่อพวกเราทั้งหมดมาจากครอยดอนนะคะ ไปพูดคุยกันเรื่องการสอน ตอนแรกเราบอกว่าเราใช้หนังสือเล่มไหน เราทำอะไรให้เด็กเข้าใจหนังสือ และดึงดูดให้เด็กสนใจอย่างไร ฉันได้ความรู้มามากว่าทำอย่างไรเด็กจึงจะติดใจหนังสือนะคะ
The mom is thinking, where can I get a new handbag?
I'm thinking, why is um the grand the mom putting his hand her hand around the boy?
วันนี้เราเริ่มอ่านหนังสือเล่มใหม่ แต่ละโต๊ะจะมีภาพจากหนังสือในกลุ่ม เด็กจะต้องพูดคุยกันเกี่ยวกับภาพนั้นจนเข้าใจ แล้วก็เขียนบันทึก เด็กจะต้องคิดว่าตัวละครคือใคร พวกเขาคิดอะไร พูดคุยอะไร ตัวละครจะรู้สึกอย่างไร เด็กจะต้องถกเถียงกันมากก่อนจะเขียน ซึ่งนั่นก็คือหลักการสำคัญในการเรียนวิชานี้ค่ะ
So you've got all your ideas in there, but they're a bit muddled, aren't they? Maybe next time we can think about writing a sentence in a nice line so we can read it easier, okay? Samir, what do you think?
Uh, the little boy doesn't know who to live with.
Ah, so maybe you think he's not sure whether to live with Dad or to live with Mum. Yeah? What a lovely idea. That's really clever. Joelle?
Maybe the boy thinks he's hungry.
Maybe the boy is hungry. I know in Orange Group, they lots of them thought that maybe the boy was hungry. Lovely. Malika.
Um, the little boy wants to get some chocolate, but Dad said you're not allowed chocolate.
And Amal.
He might be feeling worried.
Why do you think he's feeling worried?
Because he doesn't want to go wherever they go because because he never gets what he wants, but gra- but the grown-ups always get what what um what they want, yeah.
เมื่อครูวางแผนสอนการรู้หนังสือ ครูจะจัดลำดับการเรียนในหนึ่งสัปดาห์หรือว่ารายปักษ์ซึ่งจะช่วยเตรียมเด็กให้พร้อมที่จะเขียน การจัดการเรียนรู้แบบนั้นไม่ได้ให้เด็กเขียนทุกวันค่ะ แต่จะมีงานเขียนช่วงปลายสัปดาห์หรือว่าปลายหน่วยการเรียนรู้
Now I wonder if you're thinking about what that character would say.
เราจะพูดคุยกันมาก เล่นละครแล้วก็ค่อยๆ ฝึกเขียนในฐานะตัวละครด้วยค่ะ
In role.
I am being Lennox. I am being Gregory.
This is the picture that they are going to be acting out. And I know that they're going to be changing their facial expression and their body language, and they're going to say what the character would be thinking. Three, two, one.
I'm hot. Why is Gregory not coming to feed the goats?
Lovely, I like the way you said that, fantastic. Three, two, one.
Why do I have to climb up this tree? Oh, I'm thirsty.
Fantastic, good girl, that was wonderful. And sit down for me.
ฉันพยายามให้เด็กคิดเสมอว่าจะแสดงอะไร ฉันคิดว่าการคุยกันมากๆก่อนเป็นหัวใจหลัก เราคงจะหวังให้เด็กเขียนประโยคไม่ได้ ถ้าเด็กพูดออกมาไม่ได้ค่ะ
Diary, I feel upset. I don't want to be in Tobago. Food is disgusting. The sand at the beach is too hot. I can't run on it. I wish I was with my mum and dad because I don't like Tobago. Gregory.
พวกเขากระตือรือร้นที่จะเขียน เมื่อตอนเปิดเทอมฉันไม่คิดว่าเด็กจะทำได้ขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้เด็กๆทำได้สุดยอดค่ะ
Okay, ready?
ชั้นป หนึ่ง ครูก็ใช้ละครเป็นเครื่องมือให้นักเรียนศึกษาตัวละคร จากนั้นเด็กๆก็จะแสดงบทบาทสมมุติเพื่อเล่าเรื่องใหม่ และเตรียมพร้อมที่จะเขียนเรื่องของตัวเองตอนปลายสัปดาห์
Brilliant. It's the electricity bill, announced the captain. Unless we pay up in four weeks, we are going to be cut off.
เราอ่านเรื่องโจรสลัดอินโดของเจเรมี่ สตรอง เราเลือกเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโจรสลัดแล้วก็ชายทะเล ซึ่งเราเรียนกันในภาคเรียนนี้นะคะ เราอยากจะให้เด็กเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ตีความเนื้อเรื่องตามจินตนาการ ให้เด็กได้เล่าเรื่องใหม่แล้วก็ตีความเองเพื่อหาทางออกที่ดีสำหรับการหาทางแก้ปัญหาของโจรสลัดนะคะ
Now, this is where you come in, because I think you will be able to think of some great ideas for how to make money. Ishmael.
They can make a wishing well. Lots of people put coins in it and make wishes, and then when they got a lot of money, they can give it to the electricity company.
Brilliant. So they could put money into a wishing well.
They might steal some money.
They might steal some money. Did anybody else have an idea about stealing? <gasps> Oh no, those pirates, they're good at stealing. Um, what other ideas, apart from stealing, okay, for the money-making plan, what else could they do? Bradley?
They could get a job.
They could get a job. What kind of job do you think they could get?
Showing how to be a pirate.
That's a great job, isn't it? Showing people how to be a pirate.
ทางออกของพวกเขาต้องอยู่ในกรอบบทบาทของโจรสลัด ฉันว่าเด็กๆแสดงความรู้สึกผิดด้วย พวกเขารู้ว่าผิด ในเรื่องมีตัวละครอย่างบอร์ดเบนที่ขี้กังวลแล้วก็วิตกเรื่องสถานการณ์ เด็กจึงนำนิสัยแบบนั้นมาใช้ด้วย เด็กๆรู้ว่าผิด แต่คิดว่าโจรสลัดคงจะทำแบบนั้น
Who do you think is going to be the threatening one? Which character do you think is going to be threatening, asking for the money?
Um, Captain Blackpatch.
Maybe Captain Blackpatch, okay. Who do you think is going to feel a bit uneasy, a bit nervous about the situation?
Bald Ben.
Bald Ben. So I think you definitely need Captain Blackpatch and Bald Ben in your role play, don't you?
หลังจากตื่นเต้นกับการแสดงตามบท บรรยากาศและโครงสร้างในช่วงงานเขียนชิ้นใหญ่ ช่วยจัดระเบียบความคิดจนทำให้เด็กๆเขียนงานได้ยาวขึ้น
ขณะนี้โรงเรียนเน้นงานเขียนชิ้นใหญ่เฉพาะในชั้นป หนึ่ง ค่ะ ที่งานเขียนชิ้นใหญ่ช่วยได้มาก ก็เพราะว่ามีทุกองค์ประกอบครบ เราย้ำเด็กๆอีกครั้งเรื่ององค์ประกอบที่จำเป็นในการเขียน แล้วก็มีโครงเรื่องที่อยู่ตรงหน้า แล้วเด็กๆจึงลงมือเขียนด้วยตนเอง ซึ่งต่างจากเมื่อตอนที่เด็กเพิ่งเริ่มเรียน เมื่อจบป หนึ่ง เด็กจะเป็นนักเขียนที่มั่นใจมาก แล้วก็มีความสุขที่จะลงมือเขียนด้วยค่ะ
On an ordinary street, there was an ordinary lane, lived some unusual, strange pirates. Bold Ben is the sensitive one, and also for the truth, he really had a teddy. After that, Lampy Lawson, he's really fidget. And finally the twins, they always argue, and that's all I can say.
Why was that piece of writing really good? Why were we engaged and interested? Layla?
It was exciting and interesting to, to listen to and read.
เราได้สร้างการเดินทางที่น่าตื่นเต้นตลอดชั้นป หนึ่ง ค่ะ เราเริ่มโดยให้เด็กคิดถึงตัวเอง ร้อยแก้ว บทกวี และตอนนี้ก็มาจบลงด้วย สิ่งที่เราเรียกกับเด็กๆว่าเป็นหนังสือหลายบท หนังสือที่มีขนาดยาวที่เด็กได้มีส่วนร่วมแล้วก็เรียนรู้ เป็นช่วงที่ได้ฝึกทักษะในทุกด้านค่ะ
เด็กที่บรอดมีดเรียนรู้หลายเรื่องในเวลาสั้นๆ แต่ท่าทางจะสนุกกันดี ที่สำคัญก็คือ คาดหวังจากเด็กให้มากค่ะ เพราะถ้าตั้งความหวังไว้ เด็กก็จะพัฒนาตัวเองเสมอ แน่นอนว่าถ้าเด็กที่เข้ามาเรียนมีความรู้และผลสัมฤทธิ์ต่ำ เรามีหน้าที่ไม่เพียงแค่ดูแลให้เด็กมีพัฒนาการเท่านั้น แต่ต้องให้พัฒนาอย่างรวดเร็วด้วย เราฉลองความสำเร็จตลอดค่ะ ชื่นชมทุกสัปดาห์เมื่อมีการประชุมรวม เพื่อให้เด็กรู้สึกว่าเป็นการเรียนรู้ที่เขาได้ลงมือทำเอง เด็กจำนวนมากที่เข้ามาเรียนที่นี่อาจเริ่มจากที่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือ แต่จะจบไปโดยได้อ่านหนังสือเยอะมากค่ะ
คุณครูทางบ้านเองก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่สนุกสนานให้กับเด็กๆได้นะครับ และในรายการตอนต่อไปจะมาดูกันครับว่าทักษะทางภาษากับการแสดงนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไร คุณครูสามารถนำไปใช้จริงได้อย่างไรบ้าง วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ